ร้องไห้ให้พอแล้วต่อจากนี้คือการต้องสู้ ตูลูชัชรินกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เมื่อครูสลาพูดบางอย่างในวันที่กำลังจะยอมแพ้ทั้งน้ำตา ตูลูชัชรินรู้สึกเหมือนถูกทลายกำแพงของหัวใจ เมื่อครูผู้สร้างที่ตนเคารพอย่างครูสลาได้คอมเมนต์ทั้งน้ำตากลางรายการ ว่าความรู้สึกที่มีให้นั้นอาจมากมายกว่าคำว่าลูกศิษย์ ตูลูเองก็น้ำตานองหน้าจนผู้ร่วมรายการแต่ละคนต่างก็ทนไม่ไหวกับการสนทนาระหว่างสองคนนี้ โดยเจ้าตัวเองก็ได้นำเหตุการณ์นี้ออกมาเล่าสู่ฟังใน เฟซบุ๊ก ตูลูชัชริน โดยเจ้าตัวเองได้โพสต์เอาไว้ว่า น้ำตาที่ไหลมันคือคำอธิบายทั้งหมด ผมไม่คิดว่าจะได้ยินคำนี้จากพ่อครูครับ แค่ผมได้เป็นลูกศิษย์ผมก็ดีใจเหมือนฝัน ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ก้าวเข้ามาใหม่ทองคำจนถึงวันนี้ คำสั่งสอนโอกาสและทุกอย่างที่ครูมอบให้ มันมากมายจนหาอะไรมาเปรียบไม่ได้ ทุกครั้งที่เห็นหน้าครูน้ำตาผมจะมีทุกครั้งเลย มันไหลออกมาเอง เพราะผมคือเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง ที่เคยจับแต่วิทยุฟังเพลงแล้วได้ยินครูสลาคุณวุฒิไม่คิดว่าวันนี้จะได้รับโอกาสนี้ ให้พ่อแม่ ยาย ผมได้มีบ้านอยู่อาศัย หลบแดดหลบฝน บันทึกไว้เป็นความทรงจำว่าผมได้รับสิ่งที่ผมไม่เคยคิดว่าจะได้ยินจากพ่อครูครับ มันมากกว่าคำว่าครูกับลูกศิษย์มันเหมือนพ่อกับลูก คุณผู้ชมครับ เราลองมารับชมเหตุการณ์จริงๆ ซึ่งเกิดขึ้นในรายการเพชรตัดเพชรได้เลยครับ
ใจแฟนเพลงครูเชื่อว่าหนูได้อย่างท่วมท้นเลย อย่างครูเองกับตูลูนี่เหมือน ไม่ใช่แค่ครูกับลูกศิษย์ ถ้าจะเอาความผูกพันมาตัดสินนี่ตัดสินไม่ได้เลย เพราะว่า มันเหมือนพ่อกับลูก แต่วันนี้ครูก็พยายามทำหน้าที่ครูให้สมบูรณ์ที่สุด อะไรที่ลูกทำได้ดีก็ก็ต้องบอก แต่อะไรที่ ที่เป็นจุดอ่อนก็ต้องชี้ ครูเองเท่าที่มีประสบการณ์จะบอกได้ก็บอกว่า มันมีบางอย่างที่ ที่ยังไม่ลงตัว เพราะฉะนั้น ร้องไห้ให้พอ แต่ต่อจากวันนี้ก็คือการสู้ แต่ครูก็หวังว่าผลงานวันนี้ แม้คะแนนจะออกมาอย่างไรก็ตาม แต่ที่มันเต็มอยู่แล้วในหัวใจก็คือถูกรักจากแฟนเพลง ขอให้ตูลูภูมิใจครับ สู้ต่อไปครับ ครับ ครับผมครับ
ต้องเรียกได้ว่าไม่ใช่ความตื้นตันใจจากฝั่งตูลูเพียงฝั่งเดียว แต่ครูสลาเองนั้นก็ยังรักตูลูเสมือนเป็นลูกคนหนึ่ง ซึ่งถ้าหากศิลปินคนไหนได้รับคำนี้จากครูสลาคุณวุฒิก็คงรู้สึกตื้นตันไม่แตกต่างกัน ในวันนี้น้ำตาที่มีไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจ แต่เป็นน้ำตาแห่งความประทับใจและน้ำตาแห่งความพยายาม ความรัก ความคิดถึง และความเป็นห่วง ข่าวป้านีก็ขอนำเรื่องราวดีๆ ของหนุ่มตูลูชัชลินมาฝากคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ และที่สำคัญตอนนี้หนุ่มตูลูชัชลินเพิ่งปล่อยเพลง cover ออกมาทางช่องซองเดอ อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังกันได้ทางช่องซองเดอด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปนีกันด้วย แล้วข่าวปนีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอ ในวันนี้สวัสดีครับ